สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีเด้อสบายดียามแลงพี่น้อง มื้อนี้กะ น้องเนยเพิ่นเลิกเรียนกลับมาอะไรพี่น้อง กลับมาช่วงประมาณสามโมงอะ มาเบิ่ง สองสาวเพิ่นเอางัวเขาคอกซอยแม่ย่า พันแปดก็มานำเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว มื้ออื่นกะ แล้วเข็มสุดท้ายปูดากะ ไปซักอีกมื้ออื่น เด้น้องเนยกับน้องณัชชา ซอยกันนั่งว่าเขาคอก เขาที่นี่มันอยากเตี้ยบ่อยากสูงปานใด บ่งามปีกายนี่งามงาม กับฝนมันบ่ริน ฝนบ่ตกรินเลยปีนี้ <laughs> โอ้โหเนาะ ไงสิไปทางใดเนย แล้วแหละ ได้เรียนอยู่ไปโรงเรียนน่ะ ไปทันโรงเรียนอยู่
ครูมาเข้ามาก่อนห้องเรียน
อืม มาก่อนโรงเรียนบ่
ครูยังว่ามาแถมเนาะ
อืม น้องณัชชาน่ะสิสูงกว่าน้องเนยพี่น้องเอ้ย สูงกว่า ดู ปลดเกิบนะใครอยากหู ใครอยากหู หันหน้ามา สูง
เพียงยาซา
อืม สูงกว่า
เอาบัตรทุ่งกว่าหน่อย
เบิ่งเขาเนยกับเขาณัชชาก็
นี่เขาเฮา เขา เขาเป็นบาทหนึ่ง
สบายดีป่ะลุง
สวัสดีป่าลุงสวัสดีป่าลุง
สบายดี
สวัสดีป่าลุ
อ่าเก่ง
ง
มื้อนี้เพิ่นเขาเมื่อบ้านพี่น้องเอ้ย เขาเมื่อบ้านสีสว่างเขาเมื่อหายาย ยายน้องหลีด เสียงน้องเนย ไป สิพากันลงเทียง
ลิ้น
ไปเล่นพากันไปเล่น เลี้ยงงัวซอยแม่ย่าแล้วแล้วก็พากัน ลงเทียงสุเพิ่นพอแล้วค่ำๆเขาก็ขึ้นมาคือเก่า พูดแล่นแล้วพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่มีพายุดอกเที่ยงเพิ่นน่ะก็ได้ งัวก็เข้าคอกเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย อิ่มเบิดกูโตเลย มีโต อ้วนอยู่ ทั้งตัดทั้งไปเลี้ยงหั้นเด้ เฟืองก็เหลือบ่หลายเฟืองก็ เท่าที่พี่น้องเห็น เหลือบ่หลายปานใด ต้นมักซิดาต้นนี้ แคมน้องนี่พี่น้องเอ้ยโอ้ยยังถือมันนะมันคือหัก อยู่ซื่องามันหัก ดกอยู่ได้พี่น้องเอ้ยนะ หมากมันกำปั๊ม แซ่บต้นนี้ เครือบักถั่วไม่หญ้าพี่น้อง ป้องแมนเบิดเลยเนี่ย บักถั่วปีแล้วมันนั่นเป็นหมากมัน แต่ว่าเวลาเราตำนี่แซ่บแซ่บอืมเครือ ที่จริงกันสองสามเหงาแล้วแล้วมันแตก งัวไปกินแล้วมันแตกขึ้นมาใหม่มันนี่งาม ถั่วฮะ อันนี้หัวจิงไข่เทพ อืมผัก กะเพรา กะเพราเฮาน่ะหลาย แต่ว่าเฮาบ่ได้กิน มันสิเด็ดถิ่มซื่อๆนะพี่น้อง เพิ่นน่ะเขาซื้อเขาขายกันเนาะ อยู่บ้านเฮาผัดบ่มีเขาบ่ได้ซื้อเด้ อืมปลาจุกๆไปทางนั้น มันกินยังเด้ปูยังเอาขี้งัวให้มันกิน อืม หมากนี่แซ่บๆพี่น้องเอ้ยหวานหวาน ผักกันกล่อง แกงหน่อไม้ นั่นอาเพิ่นก็เกลือปลาเพิ่น จุกกวกเนาะ
ใหญ่ขึ้นกว่าเก่าอยู่เด้นี่
เบิ่งอยู่คู่มือพี่น้องก็เมื่อยเบิ่งเลยแหละ
สบายดี เบิ่งเขามือกันนะนะ ผู้ปล่อยก็พอปล่อยพอได้เบิ่งบ่ทันได้กินก็อย่าปลาดุกนะแคมพังให้มัน
ถ้าไหวว่าใหญ่พู้นแหละ กินยามเกี่ยวข้าวมาปิ้งตำบักหุ่ง ตำบักถั่ว ก็ว่ากันไป มีตัวใหญ่บ่
ตัวใหญ่กับสำซองนิ้วปลายนี่แหละมัน
ไปพี่น้องมาเบิ่งบวบก่อน มาแข้ง หมากบวบกันยัง เห็นอยู่หมากใหญ่หมากหนึ่งแต่ว่ามันเป็นลายอยู่ พี่น้องเบิ่งก่อน ยันแต่มันบ่เห็นจนมันแก่หมดพอแหละ จังสิได้เห็นมันเด้นี่พี่น้อง หมากบวบ จริงมันเป็นลายหมากอยู่เลย อันนี้ว่าแข้ง มะเขือพวงกินดูโพด จนมันบ่ใหญ่ มันกำลังเป็นดอก ใหญ่นำบ่ทัน คนเก็บกินดูไปใส่ลาบทอกลาบเท่าเด้ หน่วยซ้ำนี่เลย
จอบมันแล้วมันก็เน่า
สองหน่วย บ่แล้วมันใหญ่เลยเนาะ
โต๊ะที่ได้กินน่ะที่ได้กินอยู่พี่
ไอ้ตู้ก็งาม
ต้นนี่นี่
ใช่
นี่ที่ได้กินในต้นนี่มันต่ำเลยต่อยเอาได้
ตัวบงม่วงไงเด้
โอ้บ่ได้ขึ้นได้ปีนี้
บ่ไหวเลย
ขึ้นบ่ได้แล้วเว้ย
<laughs> ไม่สาวเด้ซ้ำนี่ก็ได้
บ่แม่น แม่นหมูโตนค้อน
พ่อปู่กับแม่ย่าก็เมื่อแล้วพี่น้องได้ค่ำแล้ว กลับบ้านแล้ว ลูกเป็ดก็แล่นนำ แล้วก็ก็เลี้ยงงัว ค่ำแล้วก็พากันเข้าเมื่อ เรื่องน้องณัชชาก็ ก็คือที่พี่น้องรู้หั้นแหละเนาะพี่น้อง คือเขาบ่เอาใจใส่เลย ก็ ให้น้องณัชชาน่ะไปบอกแม่อยู่แต่ว่าแม่น่ะบ่ไปพบครู คือ จักสิว่าจั่งใดเขาบ่เอาใจใส่หั้นแหละเนาะพี่น้องก็ อยากเว้าหลายเราก็ได้ พี่น้องว่ามีแม่ก็ส่ำบ่มีแม่นตอนแรกอะน้องณัชชาน่ะว่าสิไปอยู่นำพ่อ แล้วบัดนี้แม่ไปเอามา ก็เดี๋ยวสิไปเลยเราก็นึกว่าน้องณัชชาสิไปเลย ไปเอามาก็คือเก่านึก นึกว่าไปเอามาแล้วนึกว่าสิดูแลลูกหั้นนะ ก็เป็นคือเก่า สองสาวเพิ่นก็พากันลงไปเล่น เราก็ดูแลได้เท่าที่เราดูแลได้หั้นแหละเนาะ กินอยู่นั่นแหละ ค่ำแล้วก็ มีแต่พ่อใหญ่อ้อยมาเอาบางเทื่อก็แม่มาเอาตอนค่ำ เพราะว่านางไห้หั้นแหละ ส่วนน้องเนยน่ะบ่มีปัญหาหยังน้องเนยน่ะ เพิ่นมานอนนำคุมื้อนะ ค่ำมืดส่ำใดก็ขึ้นมานอนนำคือเก่า กินยาลงไป บ่คันปานใดละ ทายาไป น้ำหน่อยก็จักหน่อยสิปลุกเพิ่นไปเนาะเพิ่นรับรอบค่ำรอบแลง ก็ วังเพิ่นไปโรงเรียนนั่นเฮาให้น้องณัชชากับน้องเนยนะเขา ไปเอาสำมะโนครัว เพื่อให้ครูเบิ่งหั้นแหละ ของยายเพิ่นเพราะว่า ครอบครัวเดียวกัน สำมะโนครัวเดียวกันกับของ ยายน้องดีดเป็นเป็นผู้หัวหน้าครอบครัวซะเนาะ คุณยาย แล้วก็เอาไปให้ครูเบิ่งแล้วน้องณัชชาก็ ถามเพิ่นว่าครูว่าแนวใดอยู่บ่ ครูบ่ได้ว่าแนวใดน้องเนยว่า น้องเนยผู้ใดสิเป็นคนเว้าอั่นเป็นแน่น้องณัชชาน่ะนางสิบ่ฮู้หยัง น้องเนยนางเว้านี่ถนัดในการเว้าจานะก็เว้ากับผู้ใหญ่นะโอ้ยบ่ได้ขาดคำน้องณัชชานะมาอยู่นำเฮาก็จริงอยู่แต่ว่า นางก็ถามคำตอบคำเฮานี่แหละถามคำนางก็ตอบคำ สีนางก็สิซ่าแหละน้องเนยน่ะไว ไวโพดน้องเนย เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็นางก็สิไวกว่าณัชชาอยู่ณัชชาก็คอยปรับคอยปรุงไปแหล้วเนาะพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าไคกว่า ช่วงแรกๆที่นางมาอยู่ช่วงนี้ก็นางก็ฮู้ เกือบเบิดทุกอย่างแล้วพี่น้องเฮาก็สอนให้ คือเตื่อตื่นเช้ามานั่งก็ เกลือเป็ดเกลือไก่ให้บางมื้อน้องเนยตื่นสวยกว่าณัชชาก็มีแต่ว่าบางมื้อน่ะน้องเนยก็ตื่นเช้ากว่าณัชชา ก็ซอยกันเกลือเป็ดเกลือไก่แต่ว่าหนึ่งข้าวเนี่ยยังบ่ทันได้ ก็สอนให้อยู่ มันดังไปยากก็แหละก็เลยบ่ได้ให้หนึ่งข้าว ตอนแรกกับบ่ดาวหนึ่งเฮากับปั๊มนมอยู่ในพู้นแหละ ตื่นเช้ามากก็ คนละหน้าที่ เขาคนหน่อยแหละ คำจังหน่อยสิปลุกเพิ่น เอานอนช่วง สามสามโมงบ่นอนสี่โมงก็บ่นอน มานอนช่วงห้าโมงนะให้เพิ่น นอนอีกจักหน้อยหนึ่งจังสิปลุกเพิ่น คันปลุกไว้ก็ยันงอแงนะพี่น้องเอ้ย ดูแลกันไปแหละเนาะพี่น้องแต่ละมื้อ มีหยังก็กินนำกัน เข้ามาอยู่นำ มื้อนี้บ่ค่อยกินข้าวปานใดพี่น้องเอ้ย ป้อนข้าวก็บ่กิน แต่ว่ากินหมากไม้ไปกินหมากมังกรไปแต่ว่ากินนมนี่กิน นั่นแหละ เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้เด้อพ้อกันคลิปหน้าป่าลุงขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อสำบายดี